สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูเทรลเลอร์สิบสองล้อ แต่งซิ่งแต่งสวย โอ้ ถือว่าซีรีส์เจ็ดร้อยครับนะฮีโน่ S เจ็ดร้อยหรือว่าซีรีส์เจ็ดร้อย ตัวนี้ใช้ขึ้น แคท สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี อืม เห็นบอกว่าซื้อมาประมาณล้านสองครับนะ จริงก็ท็อปแท็บเขาน่าจะรีวิวแล้วล่ะครับ เป็นแกทำธุรกิจใหม่นะครับ ซื้อรถ ถือว่าจัดทีเดียว ซื้อแคทซื้อรถไถรถไถก็ตีไปเกือบล้านครับ รถแคทก็สามล้านสี่ ตีไปสี่ล้านโอ้สี่ล้านกว่า ห้าล้านหกล้านอุ้ย อันนี้รถเท่าแก่ป่ะสองคันนี่ โอ้ ทุ่มทุนสร้างประมาณหกเจ็ดล้านครับ โอ้ แต่ก็จะมีตังค์นะนี่ คนมีตังค์ครับ โอ้โห สร้างด้วยงบเจ็ดล้าน โอ้ค่อนข้างจะเยอะครับ ซื้อผ้าใบผ้าเต็นท์มากางเป็นบ้านเลย ก็ดีครับนี่ออกแบบอย่างดีเลย อันนี้เป็นเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์แต่ว่า ทำบ้านอยู่ด้วยเลย นี่รถดำครับรถดำยางเก้า กุโซ่ทั้งนั้นเลย อ่ะ แล้วก็ ซีรีส์เจ็ดร้อยสิบสองล้อ เป็นยางเก้าครับ ยางเก้า แปดน็อตสองเพลา ดูก็สวยดีครับอืม เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับ เก่าญี่ปุ่น เอ๊แต่ว่าวางทำไม มันจะวางหัว หัวออกมาเกินนั่นเนี่ย ลักษณะนี้ กินข้าวเที่ยงเหรอ โอ้ยนี่มันกี่จะโมงแล้วนี่เดียว โอ้เอาเลย โอ้สิบสาม จะบ่ายสามแล้ว เดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะนะ โอ้เฮียเข้ามาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวมาเดี๋ยวจะเอาสติกเกอร์มาให้ ลืมใส่ เสื้อมา ตัวนี้ล้านสองบ่
ล้านสองครับ
โลสามร้อยแปดสิบแรงมาบ่
ร้อยสี่
สามร้อยสี่รหัสเครื่องคือ
พี
พีสิบ พีสิบสามหรือ พีสิบเอ็ด พีสิบสามซี อ๋อ เอามาจากไหน เนื้อฮะ
แสนสุ
ตัวนี้นะ
แสน
แสนแสนสุขหมดเลย อ๋อ
สามพันหมดเลย
โอ้ตะตะตะเขียนนะตะเขียนนั่นนะ
ตะเขียน
<laughs> ช่างเขียนช่างเขียน ช่างเขียนช่างเพี้ยนนะ อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว จัดไป ช่างเขียนช่างเขียนนะครับจริงๆผมก็ไปรีวิวเรื่อย ก็ว่ากันไป ตัวนี้ที่ล้านสองเหรอ เฮ้ย <laughs> สวัสดีครับโอ้ อะไรเนี่ยอะไร
ไม่ตาได้รถจีฟอด
โอ้โห
มาดีมาดีมาหอมแก้มสักบาทนะ
มาเจอลูกพี่ทินครับลูกพี่ป๋าทินครับป๋าทินอะไรป๋า
ไม่หอมแก้มจะเข้านะ
โอ้ยป๋าได้ข่าวว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ โอ้ย แล้วไม่เอามิซูมาล่ะ
โอ้ผู้ใดออกไปคนออกหรอก
<laughs> เอาไปไงมาไงเนี่ย
ได้อะไรกินครับพ่อแก ซอยจูกันครับ โอ้ซอยจุ
แบกอะไรใส่กระเป๋ามาน่ะนะ
เงิน
เงินบ่
จะไปออกฟอร์จูเนอร์
โอ้ย
เอาไป
นึกว่าใส่กัญชามา
ท่านผู้ชมครับ
<laughs> อ่ะ โอเคโอเค
มา
อ่ะ โอ้
แต่ได้ซอยจุกินกันดีครับ
ซอยจุซอยจุบ่ โอ้ยเบ็ดเสร็จนี่ทุ่มทุนสร้างประมาณเกือบสิบล้านมั้งเนี่ย เงินหลายแต่ป๋าเงินหลายแท้
น้องไม้ครับน้องไม้ครับ
น้องใหม่
น้องไม้ทะเบียนบ่ทันได้เลย
โอ้น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์
นะครับ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพาดูภายในหน่อยเฮ้ยโอ้โหนี่สติ๊กเกอร์ใครครับเนี่ย โอ้เนี่ย ฮะของใครนี่ โอ้คุณคุณครับ
เขาแอบแซบมาตั้งนานแล้ว
โอ้ไปไหนนี่เจอแต่โอ้ชาติเจริญทรัพย์นี่ เซ็งเลยครับ อ่ะเดี๋ยวดูภายในนะครับโอ้ก็สวยตาม <laughs> อย่างที่เห็นครับงามอยู่พี่น้อง อืม โอเคคร่าวๆครับ
กินเขาไม่เอาครับป๋า
อ่ะ
กินเขาก่อน
โอ้เรียบร้อยแล้วผมกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว โอ้ยบ่ายสามไผ่สิทาเนาะโอ้ย โอเค อ๋อพวกกัน ไปหาเท่าแกเลยนี่เจ๊ อันนี้เซลเซล เซลขายรถเซลขายแมคโคร ใช้ใช้ฟรีสามเดือนเลยเอ้ยใช้ฟรีใช้ฟรีสามปีเลย อ๋อล้อเล่นนะพี่น้อง อ่ะ โอ้สร้างบ้านได้ด้วย ว่าสามร้อยสี่สิบแรงม้า ก็ ดูดีอยู่ครับ ดูดี <laughs> โอ้ นี่หางปลา โอ้แกซื้อเต็นท์แล้วก็มัดอย่างดีเลยขยับไม่ได้ ใช้พัดลมปั่นไฟอยู่ในนี้ครบเซตครับ โอ้มีหอดดางดักปลาด้วยนี่ ทุนทุนสร้างก็ หลาย หลายตังค์ครับหลายตังค์ ก็ต้องติดตามตอนต่อไปแหละครับ เพราะว่าธุรกิจดินนั้นลงทุนมหาศาลนะ อย่างน้อยนี่นะครบเซตนี่พี่น้อง ครบเซตนี่ตีไปคันละล้านครับหนึ่งล้าน สองล้านสามล้าน สี่ล้านนะครับ ใช้ทุนมันสี่ล้านแล้วก็นู่นห้าล้าน โอ้ ถือว่าใจใหญ่ครับใจใหญ่ สนใจก็เข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สี่ล้านบวกแมคโครอีกสาม สี่โอ้ เจ็ดเจ็ดแปดล้านนะครับ สุดจัดนะอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ